จ๊ะจ๋า พริมรตาเงิบเลยใส่ชุดอิหยังนี่ จนคนตะโกนเรียกพสนักแสดงสาวมากความสามารถจ๊ะจ๋า พริมรตาเดชอุดมโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานแสนนาน แฟนคลับทั้งรุ่นเล็ก รุ่นใหญ่ ติดตามจำนวนมาก ซึ่งตอนนี้สาวจ๊ะจ๋าได้แต่งงานเรียบร้อยแล้วกับจิ๊บวสุ เราก็จะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาและเรื่องราวต่างๆผ่านอินสตาแกรมบ่อยครั้งล่าสุดจ๊ะจ๋าเผยเรื่องราวสุดฮาเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนนี้เธอแต่งตัวมาในชุดเดรส ทรงปาดไหล่สีส้มสดใส และในขณะที่เดินอยู่ข้างทางก็กำลังจะขึ้นตึกทำงานมีคนตะโกนเรียกพสงานนี้เธอถึงกับมาโพสต์คลิปเล่าสู่กันฟังพร้อมระบุข้อความว่า แฮชแท็ก พสเท่ากับพี่สาวแหละ อย่าไปคิดมาก ประสบการณ์ตรงของดิฉันวันนี้เลิกแล้วชุดนี้มีใครจะ เอฟ ไหม